สวัสดีครับพวกเรา Betta Rider วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีๆเกี่ยวกับปลากัด และวิธีการสร้างอุปกรณ์ในการใช้เลี้ยงปลากัดและเพาะพันธุ์ปลากัด สำหรับพี่ๆน้องๆที่เป็นมือใหม่หรืออาจจะเป็นมือเก่าแล้วในการเลี้ยงปลากัดเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นความรู้และการขยายและเพาะพันธุ์หนอนกรินดอลเพื่อเป็นอาหารปลากัดเอาไว้ใช้ตลอดปีตลอดชาติ เรามาเรียนรู้ขั้นตอนการขยายและเพาะพันธุ์หนอนกรินดอลกันเลยนะครับขั้นตอนที่1เจาะรูนะครับเพื่อเป็นอากาศให้หนอนกรินดอลได้หายใจนะครับ เราควรเจาะให้ครบทั้งสองด้านของกล่องเลยนะครับ เพราะหนอนกรินดอลเป็นสัตว์เซลล์เดียวและเป็นสัตว์ที่ต้องใช้ออกซิเจนจำนวนมากในการหายใจและการเจริญเติบโตนะครับ ขั้นตอนที่2สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือฟองน้ำนะครับเพื่อมาอุดรูอากาศ เพื่อป้องกันมดและแมลงที่จะเข้ามากัดกินหนอนกรินดอลของเรานะครับ การตัดฟองน้ำเราควรตัดฟองน้ำให้มีขนาดใหญ่กว่ารูอากาศที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากเราตัดฟองน้ำแล้วเราก็มาอุดที่รูอากาศให้ครบทุกรูเลยนะครับ สิ่งนี้แหละครับ ที่จะป้องกันแมลงไม่ให้เข้ามากัดกินหนอนกรินดอลของพวกเรา หลังจากเราทำเสร็จหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับขั้นตอนที่3เรามาเตรียม ที่อยู่ของหนอนกันนะครับนำขุยมะพร้าว มาแช่น้ำ และขยำให้น้ำนั้นเข้ากันเพื่อเกิดความชื้นนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเราต้องใช้กากมะพร้าว และทำไมต้องทำที่อยู่ของหนอน เพราะกากมะพร้าวเก็บความชื้นได้นานและมีความนุ่ม จึงเหมาะสมกับการที่หนอน นั้นใช้เป็นที่ผสมพันธุ์ และวางไข่นั่นเองนะครับ เมื่อเราได้ขุยมะพร้าวที่มีความชื้นพอดีแล้วนะครับเราก็นำมาใส่ในกล่องและปรับหน้าดินให้เท่ากันนะครับ สาระความรู้อีกอย่างนะครับเราไม่ควรกดหน้าดินให้แน่นเกินไปเพื่อให้หนอนกรินดอลของเราสะดวกและง่ายแก่การลงไปวางไข่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนที่4นำหนอนจากกล่องที่เราขยายพันธุ์ไว้ มาใส่กล่องเพาะที่เราได้เตรียมไว้เลยนะครับ ท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่าหนอนกล่องแรกจะหมดไป เพราะหนอน1ตัวนั้นสามารถวางไข่และออกไข่ได้ถึง 1,000 ตัวเลยนะครับ ดังนั้นเพียงแค่หนอนไม่กี่ตัวก็สามารถทำให้หนอนกลับมาเยอะเหมือนเดิมได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราขนย้ายหนอนแล้วนะครับนำน้ำมาฉีดพรมให้ทั่วนะครับ และเราสามารถให้อาหารในมื้อแรกกับเขาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นอีก 24 ชั่วโมง จะผสมพันธุ์และเริ่มวางไข่ และให้นับไปอีก 7 วัน ไข่ที่หนอนนั้นได้วางไข่ไว้จะเริ่มฟักเป็นตัวนะครับ และอีก 7 วันหนอนจะโตเต็มวัย และสามารถเก็บให้ปลากัดของเรากินได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับสาระดีๆ ที่พวกเราชาว Betta Rider ได้นำเสนอไปในข้างต้น หากว่าคลิปวิดีโอนี้มีความรู้และสาระไม่มากก็น้อย ก็ฝากให้ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางช่องเราด้วยนะครับ ต่อไปเป็นช่วงขายของนะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจในตัวหนอน grindalworms นะฮะ ตอนนี้นะฮะทางฟาร์มของเรานะฮะสงวนราคาอยู่แค่กล่องละ 150 บาทรวมส่งเท่านั้นนะฮะ สิ่งที่ท่านจะได้นะครับก็คือหนอน grindalworms 1กล่องนะครับ กากมะพร้าวจำนวน 1 ถุงนะครับ แล้วก็ หัวอาหารสำหรับเลี้ยงหนอนนะครับ 20 วัน ท่านเนี่ยสามารถ นำไปขยายได้เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็สามารถปรึกษาของทางฟาร์มเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมจาก Betta Rider นะฮะ เมื่อยอด sub นะครับครบทุก 100 sub นะครับ ย้ำว่าครบทุก 100 sub นะครับ ทางเราจะจับแจก ปลากัดและหนอน grindalworms นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ตอนต่อไปเราจะมีสาระความรู้อะไรมาเสนอพี่ๆน้องๆ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ